สามีว่าเราไม่มีค่าแสดงว่าเขาไม่รักเราแล้วใช่ไหมคะรบกวนช่วยตอบหน่อย เขาไม่เห็นค่าเราไม่เป็นไร เราเห็นคุณค่าของตัวเองไหม สำคัญไม่ได้อยู่ที่เขานะสำคัญอยู่ที่เรา ถ้าวันนี้มีคนเป็นร้อยเป็นล้านคนบอกว่าเราไม่มีคุณค่า แต่ถ้าเราเห็นคุณค่าในตัวเองทุกอย่างจบ ผมเหมือนกัน มีคนบอกว่าผมไม่มีค่านี่ผมไม่สนใจเลยเพราะผมเห็นคุณค่าตัวเอง เรารู้ว่าเรามีคุณค่า ต่อให้ใครไม่ได้เห็นคุณค่าของเราไม่ได้หมายความว่าคุณค่าเรามันจะหายไปนะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราไม่เห็นคุณค่าของตัวเองมันไม่แปลกเลยที่คนอื่นจะไม่เห็น เพราะเราเองยังไม่เห็นน่ะ เอาจริงไหม เราคิดว่ายังไงเราเห็นคุณค่าตัวเองไหม ถ้าวันนี้เราไม่เห็นคุณค่าตัวเองมันจะแปลกตรงไหนที่เขามองไม่เห็นคุณค่าของเราอะ ถ้าการที่เรายังไปวิ่งตามเขายังไปตื้อเขายังไป ฟูมไฟใส่เขางี่เง่าใส่เขายังไปนู่นกับเขาทุกอย่างยังเป็นเขาอยู่เลยยังไม่มีอะไรที่มันเป็นเราเลยสนใจตัวเองไหมก็ไม่รักตัวเองไหมก็ไม่ใส่ใจตัวเองไหมก็ไม่ดูแลตัวเองไหมก็ไม่ แล้วคุณค่าเรามันจะอยู่ตรงไหน มีความสุขให้กับตัวเองหรือยัง ก็ยัง มีแต่ไปวิ่งตามเขางอแงใส่เขาเธอกลับมาหน่อยเธอมารักฉันหน่อยเธอจะไปจากฉันจริงๆเหรอแล้วคุณค่าเรามันจะอยู่ตรงไหนอ่ะ เห็นคุณค่าตัวเองก่อน ถ้าวันนี้เราเห็นคุณค่าของตัวเองมันไม่มีใครมาทำร้ายเราได้ มันคุณค่าของเรามันไม่อยู่ที่ใครเป็นคนมองเข้ามามันไม่อยู่ที่ว่าเขาเห็นหรือไม่เห็นคุณค่าเราแต่มันอยู่ที่ว่าเราเห็นคุณค่าของตัวเองหรือเปล่า ถ้าวันนี้ขณะตัวเรายังไม่เห็นคนอื่นก็ไม่มีทางเห็นได้ เพราะฉะนั้นไปทำความเข้าใจตรงนี้ใหม่เราเข้าใจตรงนี้แล้วเราสร้างมันขึ้นมาคุณค่าเราสร้างขึ้นได้ สร้างมันขึ้นมาแล้วเราจะรู้สึกว่าเฮ้ยชีวิตเรามันไม่ควรที่จะต้องมาจมอยู่กับไอ้ ความสัมพันธ์ที่มันแย่ๆแบบนี้เราจะรู้สึกได้ว่าคุณค่าเรามีมากพอ เป็นกำลังใจให้นะครับ